ครับผมที่ทุกท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นนะฮะ ขบวนนะครับผมสาธุชนผู้มีบุญนะครับชาวประเทศ เมียนมานะครับผม นี่ก็คือ สาธุชนผู้มีบุญชาวประเทศเมียนมานะครับผม เยอะมากเลยนะครับ1 เดือนเดือนละครั้งนะครับผมนะฮะก็จะมา ร่วมนะครับบุญกับที่วัดพระธรรมกายนะครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะตั้งขบวนนะครับไปเดินทางไป สักการะมหาธรรมกายเจดีย์นะครับโอ้โหสาธุชนผู้มีบุญ ชาวเมียนมาเยอะมากเลยนะครับผม หลายพันคนหลายพันคนโอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุสาธุ สาธุผู้มีบุญนะครับผม1 เดือนนะครับหรือเป็นงานบุญใหญ่นะครับสาธุชน พี่น้องชาวเมียนมาและชาวต่างหลายๆประเทศนะครับก็จะมานะครับ ร่วมนะฮะ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะครับผม แล้วก็กำลังจะเดินทางไปสักการะ มหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งอยู่ท่านทิศ ตะวันตกโน่นนะครับผมตอนนี้ก็ ตั้งขบวนเดินทางกันเข้าไปนะครับ นี่ครับ สาธุชนผู้มีบุญพี่น้องชาวเมียนมา อาโลเมงกะลาบา โอ้เยอะมากเลยนะครับ ผู้ที่มีบุญมากครับนี่นะ อยู่ถึงประเทศเมียนมานะครับผมก็ยังมานะครับผม ร่วมบุญนะครับ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะทุกอาทิตย์ต้นเดือนนะวันนี้ก็มีบุญใหญ่ บูชาข้าวพระนะครับ พี่น้องชาวเมียนมาหลายพันคนครับผม หลายพันคนเลยตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไปสักการะมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยครับ โอ้หลายพันคนมาก ยังไม่หมดนะฮะ1 2อันนี้ขบวนที่สอง ขบวนที่สองไปแล้ว โอ้สาธุชนเยอะมากเลยอันนี้เป็นขบวนที่สามนะครับผม ขบวนที่สามนะครับ พี่น้องชาวเมียนมานะครับมาร่วมบุญนะครับ อาทิตย์ต้นเดือนนะครับผมหลายพันคนนะครับ นี่ เมกะลาบา นี่นะ โอ้ฮะสวยงามมากผู้มีบุญนะครับเดินเป็น ระเบียบเดินเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบนะครับผม ทุกอาทิตย์ต้นเดือนนะครับนะฮะพี่น้องชาวเมียนมาก็ จะมาร่วมบุญนะโอ้นี่ก็เป็น แห่นะต้นพระป่าด้วยนะต้นพระป่าโอเคอนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุ เมงกะลาบา สาธุชนเยอะมากเลยนะครับผม นี่โอ้โหตอนนี้ยังไม่จบเลยนะครับผมแต่ก็ขอจบ วิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับผมโอกาสหน้ามีคลิปดีก็จะ มาลงใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อนุโมทนาบุญแล้วก็ สาธุสาธุนะครับ โอเคโอ้โหหลายขบวนเลยครับผม นี่ พี่น้อง โอเค